ทำนมครกจ้า
这个椰浆王。
อื้อหืออื้อหืออื้อหือร่อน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  โอ้โหลีลาน่าดูเลยแม่ค้าเนี่ย เสร็จแล้ว <laughs> อ้าวขั้นตอนต่อไป หยอดน้ำ อืมทำขนมครกหยอดน้ำเสร็จแล้วก็จะใส่หน้านะคะทีนี้ มีข้าวโพดมีแครอทมีต้นหอม นี่วิธีทำขนมครก แม่ค้าแสนสวยหอมหวานจ้าอู้อันนั้นจะสุกแล้ว
放放青葱。
นู่นหม้อนึงจะสุกแล้วจ้าไอ้ที่ปิดฝาน่ะคือจะสุกแล้วนะ นี่อันนี้หยอดหัวหยอดหัว ข้าวโพด เอาแล้วเรียบร้อยรอสักพักหนึ่งค่ะ